เมื่อกี้นี้นะครับเราเห็น หนึ่งหนุ่มนะครับเดินขึ้นมานะครับตักแตกตักแตกตักแตกขึ้นมานะครับแล้วเราก็ได้ยินเสียงกรี๊ดนะครับเสียงดังจากสี นะครับก็ หลายๆคนนะครับอาจจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นใครนะครับผมจะขอโฆษณาน้องคนนี้นิดหนึ่งนะครับ ด้วยความที่เรา เป็นคนอีสานเหมือนกันนะครับ เป็นคนหน้าตาดีสู้น้องไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะได้พบกับ น้องชายหน้าตาน่ารักน่าชัง น้องชาย เต้นเก่ง น้องชายขี้เล่นนะครับชื่อว่า ขอเสียงให้กับ RITZ เดอะสตาร์ด้วยครับ สวัสดีครับ